ก็พันหนึ่งแล้วสองก็มาถือกันเลย ซีอย่างนี้
พันหนึ่งเดี๋ยวสีแบบ ติดเลยค่ะแหละ ใจ ใจเด้อ ค่ะได้ละพันหนึ่ง
หัวลงหัวลง
เขาลงเนาะ
ซื้อหมงน้ำไม่เสิร์ชเนาะพี่น้อง
มาอุดหนุนซอยเพิ่น
เขาสิเอาเงินให้เราพัดเงินบ่หลายหั้นนะก็เลยว่ามาซื้อซอยอะ
ว่ามาซื้อว่าสิ
อืม
ซอยเนาะ
ยาซีด้วยเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้แสดงก็สิไปตลาดเนาะสิไปซื้อสาดเนาะพี่น้องสิไปเบิ่งสาดยางอยู่ตลาดเมืองชนเนาะพี่น้องว่ามันสิมีหรือบ่เนาะก็คือว่าสิซื้อมาปูอยู่ในห้องให้เนาะพี่น้อง แล้วก็สิซื้อผัก ผักบัวแล้วก็ผักกะหล่ำแหน่เนาะพี่น้อง มานะมาคั้นส้ม คั้นส้มตีนงัวให้พี่น้อง ก็สักเข้าไปเบิ่งบรรยากาศตอนอยู่ตลาดกันเลยเนาะพี่น้องว่า บรรยากาศอยู่ตลาดคนสิหลายอยู่บ่เนาะพี่น้องสิมีคนหลายคือยามแลงอยู่บ่เนาะ ตอนนี้กำลังออกแต่เหือนเนาะพี่น้อง ไปตลาดตอนเที่ยง
ต้นแดด
ตอนเด็ดๆเนาะ
ตาบ่แดดบ่ออก
<laughs> ก็คือกระปูเขาแหละ อ่อยเขางามเนาะ
แม่เจ้าว่า ทางออก ไว้เต
อันนี้มักม่านแท้นี่ ไปมากก็มักแหว ทาหมู ไม่ซื้อแล้วไม่
บ่ได้มาไปสื่อสาร
เบิ่งสาดกันเนาะพี่น้อง หานได้มี คราวนี้บ่ มาทำลายสับมันนี่
ตกมืดเลย
<laughs> หมดปั๊บเลย งามมีสินใช่ไหม
เจ้าไปใส่
ไม่ตุ่มคายสิน ไปไปหาหลอกอ้าวเราปิดบ่เนี่ย อาหาร เบิ่งสาดยาง โอ้ยสาดยาง ไม่มีจะหารใครสาดยาง นั่นก็มี เอามันเป็นซีนะคะบอกว่า อันนี้ก็เป็นสาดยาง
เอาเด็กหน่อยไล่ไล่ตลาดตลาด
หน่อยตลาดไม่ชน ดอกก็ ขาลายเนาะ
คนสื่อบ่มีเนาะมีแต่คนขาย
สีม่วนในขาคายอ่ะ
ว่าไปหาเบิ่งก่อนมันอยู่ทางใด
ก็นอกเลยจะไม่งง
อยู่ใช่เลยถึกไหนก็ ลืมถามหาเราก่อนเนาะ
ตื่นไปเพิ่งก่อน กล่องตลาดเลยวะ
ก็ซื้อหมดเลยแม่มงซื้อแม่ ผ่านเก่าแล้วปะ
จอมคือเก่า มีแต่ห่านเอ็นวดนะลาย
ไม่มีก่อเดียวหาแล้วก็ดิ
ก็หุ่นดีเนาะเดียวนี้
ดีแล้วแอลที่เด็กอยู่
พอได้ว่าศาสตร์นี่ แมน
สองแสนหาได้
สองแสนหา
แม่นใหญ่สุดเลย
เต็มก่อบ่
เออตัวนี้เป็นก่อพันหนึ่ง
ตัวได้จะว่า
นี่นี่ก็ได้มาทานสารอันนี้ดอกเออ
อันนี้ตัวจะ ก่อพันหนึ่งแล้วสองก็มาถืออะไร
<laughs>
สีอย่างนี้
พันหนึ่งเดี๋ยวซีแบบติดเลยฮะแหละนะคะ
เอาสีนี่บ่
มีจักซี
ยังเหลือก่อเดียวหั่นแหละมือนางก็เข้าหน้านั่นแหละมาเอา จุหมูเข้านี่แหละ
เต็มก่อบ่เนี่ย
เออเต็มเลย ยังบ่ทันแกะเลยเล่น
บุ่งนี่จะคายเท่าไหร่บ่มีบ่หมู
นี่เด็กข้างหลังรุดอยู่ดอก
ดังเขานะ
จะขาก็หัวยิงหัวยองเนาะอายกล่องเขาได้
คนงาม
คนงาม
ไทยเนส
เท่าได้อันนี้
ดังละแสนหมู
อืม ดังละแสน
อ่ะซื้อดูสักนะ
อืม
ซื้อไปอันสวยเขาบอกหรืออะไรนะ
บ่เอาแต่สารอะไรเนาะ
สิไปนอนเอง
ซื้อไปนอนเอง อันละก่อนละพันบาทได้พี่น้อง
ถ้าเป็นเงินกีบเท่าไหร่
สี่แสนแปดสิบพัน
จ่ายเงินบาทเงินกีบอ่ะ
เงินบาทก็ได้หรือว่านะ
นี่จ่ายเงินบาทก็ได้ ใจ ใจเด้อไม่ขาดได้ละพันหนึ่ง
บินหัวโลกบินหัวโลก
เขาลงเนาะ ขอบใจน้อง Daen คนสวย
ขอบใจคือกัน มันมีแต่หารเดียวนะพี่น้องซี่ยังกะยาคะแนนปูแล้วมันอยู่
โอ้ยงามแล้วมันไปเผื่อ
เออเธอ บัดเมื่อเสียจะได้เมื่อแม่
เอาจากกระแบะ
เป้าอันนี้ก็เนาะไปซื้อผ้ากันเนาะ
อืมมาอะไรจากมา
ไป
มาแต่เช้าเนาะ พันดีอยู่บ่คืนนี้
อ๋อน้องมิน มาลีนี่นี่นี่มิน
สบายดีไหมสบายดีไหม
นอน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 
ปะปะไปซื้อผักเขาจะไปซื้อผักยังกับแม่ ซื้อผักกะหล่ำ ได้ไหม มัดเธอได้ป่ะผัก
มันละพันค่ะ
เอาผักกะหล่ำให้เด้อห้าพัน
เออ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  กินมาขันสม ขันสมพักอ่า ขันสม กินกินขาบหนึ่ง เอาสื่อยัง เออคนบ่ได้
คนขายเครื่องนะพี่น้องคนบ่หลายเนาะ
คนบ่ได้ เลิกไปหลอกมึงเฮ็ด
เฮ็ดบ่
มันก็ไปหลอก
ป้อหลายเด้อผักกะหล่ำเนาะให้
จะปลา
อ่ะขอบใจหลายๆเอาไปเบิ่งผักกันเนาะ
ไปหลอกมึงเฮ็ด
เดี๋ยวเราเบิ่งเฮ็ดพอเราเบิ่งผัก
ไปหลอกมึงเข้าไปสื่อค่ะ
เฮ็ด เอาบ่แม่
เฮ็ดหยังเนี่ยฮะ
ตัวนี้เฮ็ดดิน ตัวนี้เฮ็ดปวก
อืม
ขายกิโลเท่าไรขาย
กิโลเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ ช่วงนี้เฮ็ดออกเนาะ จะซื้อมาจะใช้นี่
กิน
ถ้าขายขายกล้องเท่าไรก็จะขาย กล้องสิบพัน อันนี้เป็นเป็นเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดไข่นะอ่า
เฮ็ดไข่ เจ้าบ่หรือบ่
บ่ถามซื่อๆเนาะ
ปะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องไปไปเอาสาดแล้วก็ไปหาซื้อหมูอีก
ขายที่กินมาแห้งนะส่งกับพี่น้อง
กินบ่ขากินอยู่เลยนะ
ไป แล้วก็กลับออก อ้ายยัง
น้องมินน้องมิน <laughs> พอแล้ว
น้องให้แม่ฟังรู้อีสังลูกมัน
ซื้อข้าวปุ้นมากินปะ
เดี๋ยวชื่อแล้ว
เอาข้าวปุ้นให้ในหาพันค่ะบ่
ข้าวปุ้นปลาหรือข้าวปุ้นน้ำ
ปุ้นน้ำ
อันนี้ก็ แม่ค้าขายข้าวปุ้นเนาะ น้องสาวโสดเด้อนี่
โสดบ่
โสด
โสดบ่เองตอบเองเขายังทันได้ว่า
โสดโสด
เย็ดอะไรเขากินสิขวาง ยับออกยับออกสิมาวนกินข้าวก่อน มาอุตส่าห์แพ้บ้าบ้า
ขายข้าวปุ้น แซ่บอยู่ว่าข้าวปุ้นไหมค่ะ
แซ่บ
เดี๋ยวบางนายไปค่ะก็มันจะแซ่บเลยเนาะ
อาจจะบ่ได้ขายเครื่องในหันบ่
ปีดไร
อืม
บ่ได้ขาย
ตื่มเด้อแม่ค่ะเด้อ
เต็มเนื้อ
ตื่มเหงื่อก็ได้ติ
<laughs> เต็มเส้นบ่ได้
นะ
มีอะไรอยู่ได้อยู่เฮือน
<laughs>
ให้ไปเลย
มาอุดหนุนเพิ่นเด้อแม่ค่ะนี่ใจดีได้แม่ค่ะอันนี้นะ
ทั้งโสดทั้งงามทั้งใจดีสีข้าวปุ้นกระแถมแถมเหนือ
แถมอีกยังแถมเงินให้อีกว่า
เออแถมเงิน
แถมเงินทอนให้พร้อมอีก
เออ
ขอบใจ
ขอบใจคือกัน ปะ <laughs> ไผสิแบกสาดวันนี้แม่ <laughs> เจ้าเด้อแบก
ให้แม่เนาะ
ตัวนักให้แม่ตัวบ่อยที่เอง มาแล้วพี่เราวะ ปะ เอาสีเขียวนะพี่น้อง เมื่อนี้แม่แบกห้าสิขับรถเด้อ ก่อน
เดี๋ยวนี้มาอุดหนุน
ซื้อหมงน้ำไม่เสิร์ชเนาะพี่น้อง
มาอุดหนุนซอยเพิ่น
เขาสิเอาเงินให้เราพัดเงินบ่หลายให้นะก็เลยว่ามาซื้อซอยอะ
เรียกว่ามาซื้อว่าสิ
อืม
ซื้อซอยเนาะ
ยาซีได้เนาะ
เบิ่งเหลือกก่อนนะ บ่เอาได้สี เอามาใหม่บ่เนี่ย
เอามาใหม่อันนี้ตัวเอามาใหม่เนี่ย
บ่เนาะเอาสีเขียวบ่
ป้าตัวสีเขียวอ่ะ
นี่ให้สีม่วง ให้สีไหน
เดี๋ยวสีชมพู
ชมพูเอามาได้กับสีชมพูนี่เหือนกับสีชมพู
สีส้มมาเลย
แล้วแต่สิเอาสีใด
มุงใหญ่เนาะ
อืม
เอาจะได้ไหม
แต่แต่
ไม่แต่แล้วแต่อีเมล
งามเออในมือแหละ
เอาตัวนี้แหละ
มันเสียงมันจัง ยุ่งจังบ่เห็น เออยุ่งจังบ่เห็นพอ
มันแจงยุ่งเห็นมันจะบ่ขาว
อันนั้นมันขาย
มันมาว่าไข่เออ เอามาไข่ไข่ไข่
มาขายแหนนะแบะฟังเขาว่าท่าน
มันปองคางเลยเท่าไรบ่
มันปองทางหัน
ถามสิซื้อได้ ถามก่อน
มันปองทางเอาเราเราชิบหาไป เอาหน่วยหาชิบดอก เอาเท่าทื่นแน่นะคะ
เอาอันหนึ่งนี่เก้าสิบอันหนึ่ง
คู่นึง
เออ คิดว่าอันอันหนึ่งเก้าสิบห้า
บ่เลี้ยว
เอา บ่บ่บ่ กัดสีให้อีแม่หยัดก็แล้วบ่หยัดดอกเฮาเบิ่ง
นึงได้จังงานสิไปหยัดเงียวนะฮันก็เป็นอะไรก็ได้นะ
กระโปรงนี่น่างามมาเลย
เอาเลยไหม
นี่
มีแต่ผ้าห่มบ่นี่ฮะ
ประโคมแล้วใส่ เอาก็ว่าว่าประโคม
ผมเท่าได้ผมนะ
ผ้าปูแล้วก็ม่อนขาง
เท่าได้เท่าได้ผมนี่
นั่น โคมาสองแสนสี่มันจะเป็นโคเรือตัวนี้มันจังขึ้น ผู้สร้างค่ะ มันมีผ้าปูนี่ผ้าปู
บ่ ซื้อเอาแต่มอนนี่แหละ
ก่อน
เอาแต่มอน
แล้วก็มีมอนมอนมูนมอนขางศพมันผอม
เอาแต่มอน
บ่เอาสาดนี่แหละเดี๋ยวสีขาวให้นาง
เอาไปแล้วก็ซื้ออันนี้แล้วก็ได้ชบมันแก้วเนี่ย
เอาจะได้ดี
เอาอันเดียวบ่แม่มอนปองค้างนี่แม่
แกต้องงามถามมา มันคงงาม
บ่คันขายอันหนึ่งนี่เท่าไหร่
อันนั้นก็ห้าสิบขนาดเดียวเคยบอกว่าเขาเป็นครูแล้วว่าเขา
อันหนึ่งอะสิบค่ะสอง
หมอนขางบอกกยา
ศพมันว่าสีขาวนี่
เอาไม้เงี้ยวท่อนหนึ่งก็ได้
เออมันก็โชว์เป็นที่ข้าวว่าสิ
อืม
ถ้าเราซื้อต้นนั้นได้เขาก็เอาปอกต้นนั้นใช้อันนี้ฮะ
จานนะวะ
ตกสีขาวหาซื้อผ้าห่มใหญ่แล้วก็มันก็ได้ปอกวันนี้ปอกมอนขางเลย
มันมีปอกมัน
เขาเมื่อเช้าเมื่อใดบ่แม่
หมายความว่ามันนักบ้านหัน
สาดอีก
สาดเลย
มันบ่ได้นักนี่นะนี่อันนี้นี่ชาร์จอันนี้กระโปรงใช้ในขางในอันนั้นนะฮะหน้ากากหัน
เอาซี
มอนนี่มันสิได้จักโลมันบ่ได้หอโล
แม่นอยู่บ่ได้อันนั้นหักทั้งสาดทั้งอยากแบกสาด
อันนี้หันตั้งใช้งามค่านี่เด้หันหนังสิละกระโปรงใช้ค่าหัน
ขาดกลางๆเขาได้ถือแบบ
อันตั้งใช้ตั้งกลางหันงามค่าว่ะ
มันจะงามขา
เอาเอามอนเนี่ยแหละเนาะ
อ่ะ
เอาอันนี้อันเดียวแหละ
เอาสีขาวเป็นชุดบ่
บ่เอาสองอันเป็นชุนก็ได้แล้วบ่สิ
หรือเอา เอาก็ได้
นี่มีปีปอกไปอยู่ดิ
บ่เอาเถอะ
ผ้าห่มก็มาผ้าห่มอันตามเองเลยลูกเอ้ย
อืม
ติด
โอ้ยเอาผ้าตัวมันแหละก่อนนะแก้วนะมันง่ายนะ
นี่เอาแบบนี้ก็ขาดแล้ว
นี่ก็ง่ายคือกันนะแต่ว่ามันบ่ได้ผ้าปู
บ่
อันนี้มันมีผ้าปูพร้อมพระ
ซีนี่เอาซีนี่เด้อ
นี่ม่อนค้างนี่ม่อนมูนนี่
ซีนี่งามเลย
สีนั่นเนาะ
ม่อนมูนม่อนค้าง
เออตัวนั้น
นี่ถ้าจะเอาเอามาว่านนี่นะแก้วข้องามนี่จะให้ใส่เออตัวนั้นก็งาม
นี่ก็ นี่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 เอาตัวนี้ นี่นี่นี่เอาตัวนี้เอาตัวนี้
นี่ก็งามนี่
อืม
นี่
อืม
งั้นบอกพ่อก็ได้ไว้ก่อนนะ
เออนะ
เดือนสองเดือนแดนจัดการ
เดือนสองเดือน
นี่ แต่
สุพลมาซื้อเลยคือสุพลให้มีรถใหญ่ได้รถจักรซื้อซื้อเอา
อันที่อ้างได้ระวังซองซีนี่ ซองซีค่ะ
ตัวนี้พร้อมไหมซี่นี่นี่ซี่นี่
อืม
เหลือสีเหลือง
เอามาขึ้น
เออ
เดี๋ยวจะคุย
นี่แหละ สีน้ำตาลนี่
บ้าสีน้ำตาลนั่นไม่สวยสีเหลือง
มันเหมือนว่าสีผาสีจั่วไรนี่แหละน้ำตาล
เบิ่งเอาบ่แม่
ตัวนี้ก็งาม
แล้วแต่
อืม
เอาไปจังมาซื้อเอาก็ได้
หมักสีม่วงก็
จังมาเอา
งามตัว
เอามอนนี่ก่อน เนาะ
อืม
เอามา
แล้วก็ซื้ออมอนแหละ บ่ไอ้สดสมมุติว่าอันนั้นลายไปได้สิได้ซื้ออัน เป็นสีขาว
เอาเก่าชิมหากันยังว่ารุดไทย
นี่เด้อสิบอกแน่แม่ มอนนี่ราคาหนึ่งอันนี้ก็ราคาหนึ่งแม่นบ่
อ่า
อืม
อืมบ่ได้แม่นว่าเป็นสูตร
อืม
มันบ่แม่นว่า
โอเค
สูตรมีแต่แต่ปอกมันนี่
มันบ่แม่นว่ามอนขางกับอันเนี้ยมันขาวอันเดียวกันมันบ่แม่นในนี้มันมีแต่ปอกมอน
อืม
เออเฮาคิดว่า
ขางมอนมูนมันบ่
เออ
โตโตมันบ่
แม่นว่าอันนี้แล้ว
ว่าปู
มีโซบนี่
ไปสูตรกับมอนบ่แม่น
ราคามันถูกตัวนะคะ
มันบ่ได้เข้าคือกันกับอันนั้นเด้อ
อะ เอา ทอนสิบพัน บ่ได้ให้ <laughs> ทอนสิบเลย
<laughs> ยังทอดอยู่เด้อพี่น้องนี่ยังไม่ทอดอยู่ที่พันว่าเงินใบเดียว
บัดมื้อหน้าจังมาซื้อเนาะ
อืม
อ๋อเก็บเครื่องไว้นะไปติดตามรับ
อืมบ่แม่น
คันห้องคันห้อง
บ่ ตอนรับมันฤดูฝนเลยเด้หน้าหนาวเลยก็ต้องได้เตรียมพร้อมไว้
อืม
ยังสิซื้อพัดลมอีก
เช็ดเช็ดเช็ด
โอ้ยยังลายเลย
มาสิมาไหน
อืม
แดดว่าซ้ำซ้ำแดดว่าซ้ำเอาเฮือนใหม่เนาะแม่วะ
มาซ้อ ได้ห้องใหม่บ่ว่าเดือนนี้
ห้องใหม่ห้อง
เนาะพี่น้องก็คือว่ามื้อนี้หมดเท่าเนาะ หมดพันหนึ่งพันบาทแล้วก็ซื้อหม้ง กับอันนี้ก็พอดี
วัด
หลายสองแสนเลยเนาะ
การโดนเลยแต่ว่าว่าใดห้องใหม่ก็ยัง
รวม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 แล้วพอดีหมด
มีบัว เจ้าของห้องยังหาบ่ได้
ห้าหก หกแสนแปดมื้อนี้เนาะหมดเนาะเมื่อวานให้หมดเมื่อวานให้หมดล้านเจ็ดวัน
ซื้อยังเนาะ
<laughs> ซื้อเตียง
ซื้อเตียง
อืม
ถ้าได้เตียง
ล้านเจ็ด
ซื้อนี่ใช่
สั่งเขาเห็นในเมืองนี่ดิ
หานเฮือนตะผู้บ่
อืมขายตำรวจ
บ่น่ะ
เออ
หืม
เอา คือบ่หา สีขาวกับสีอันนี้บ่